รู้หรือไม่ อายุยิ่งมากขึ้น คอลลาเจนยิ่งลดลง ส่งผลให้ความแข็งแรงของผิวลดลง ผิวไม่เรียบเนียน เหี่ยวย่น และเกิดริ้วรอย ปัจจัยหลักที่ทำให้คอลลาเจนที่ผิวลดลง แสงแดด ความเครียด อาหารที่มีน้ำตาลสูง การสูบบุหรี่ อายุที่เพิ่มขึ้น การรักษาคอลลาเจนให้อยู่ในร่างกายได้นานขึ้น จำเป็นต้องมีสารอาหารหลักมาช่วย คือ โปรตีน หากร่างกายได้รับปริมาณโปรตีนที่เพียงพอ ก็จะสามารถรักษาปริมาณคอลลาเจนในร่างกายได้ ในหนึ่งวัน ร่างกายต้องได้รับปริมาณโปรตีน อย่างน้อย หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ตัวอย่างเช่น น้ำหนักตัว หกสิบ กิโลกรัม ควรได้รับโปรตีนอย่างน้อย หกสิบ กรัมต่อวัน เราสามารถเลือกรับประทานโปรตีนจากแหล่งต่างๆได้ เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ไก่ ผลิตภัณฑ์จากนม โปรตีนจากพืช ควบคู่กับการดื่มคอลลาเจน ที่มีส่วนผสมของวิตามินและแร่ธาตุรวม ที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ในปัจจุบันมีคอลลาเจนหลากหลายรูปแบบให้เลือกรับประทาน แต่จะมีคอลลาเจนอีกชนิดหนึ่งที่แตกต่างจากคอลลาเจนทั่วไป คือ คอลลาเจนเวอริซอล Bioactive Collagen Peptides ซึ่งเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ชนิดพิเศษ มีความจำเพาะต่อผิวชั้นล่าง ผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมัน มีการควบคุมขนาดมวลโมเลกุลอยู่ที่ประมาณ สองพัน ดาลตัน มีกรดอะมิโนที่จำเพาะต่อการสร้างคอลลาเจนที่ผิวในปริมาณสูงจึงออกฤทธิ์ที่ผิวได้ดี ทำให้ง่ายต่อการดูดซึมสู่ผิว มีงานวิจัยรองรับในวารสาร Nutra Food ในปี สองพันยี่สิบ แสดงประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แข็งแรง สุขภาพดี ใหม่ กิฟฟารีนคอลลาเจน เวย์โปรตีนพลัส มีส่วนผสมของคอลลาเจนเวอริซอล Bioactive Collagen Peptides โปรตีนสูง มีใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุรวม ไม่มีไขมัน ไม่ใส่น้ำตาล ให้พลังงาน เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ อร่อย ชงง่าย เข้มข้นด้วยรสโกโก้ เพราะเรื่องสุขภาพและผิวพรรณสำคัญกับทุกคน ใครๆก็ดื่มได้